ช่อง 7 HD บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัด มหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ เรื่องจริงผ่านจอ
น้องโตโน่4 ขวบครับเหรียญหลวงพ่อกลวย
นักขายรุ่นจิ๋ว
ตานะพี่หลวงพ่อเปียบ
หลวงพ่อเที่ยง
หลวงพ่อเที่ยง
ส่องดีๆส่อง
ว่าที่เซียนพระ
นอกจากโทรศัพท์ก็มีแต่พระนี่แหละค่ะ
มียีนที่กลายพันธุ์แล้วทำให้เกิดโรคความผิดปกติของกระดูกขึ้นมาแล้วทำให้เขาเนี่ยมีรูปร่างตัวเล็ก
โรคแปลก มนุษย์ย่อส่วน
สวัสดีครับเปิดกดหน้าจอเปิดการมองเห็นทันเนี่ยพีเดอร์นะพี่ ตอนนี้หลวงพ่อแดงและขับบันไดเหรียญหลวงพ่อกลวย ลงยาด้วยนะของใส่ให้ดู นี่ใส่จะเป็นอย่างนี้ เป็นหลวงพ่อโตเป็นตานะพี่ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อสุธรนะพี่วัตถุหัวใจ นี่
หัวใจไม่ใช่หัวไต
หัวใจนะพี่ หัวใจนี่เป็นอย่างนี้สวัสดีครับหลวงพ่อเขาเลื่อนหัวโตลงนะพี่นะ น้องโตโน่4 ขวบครับ ของเขาคุณ
อยู่วัดอะไรหลวงพ่อคูณวัดอะไร
แล้วบันไล
น้องโตโน่หนูน้อยวัย4 ขวบ มีลีลาในการถ่ายทอดสด ปล่อยเช่าพระที่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ พูดจาฉะฉาน น่ารัก ดูเป็นมืออาชีพ จนกลายเป็นคนดังในแอปพลิเคชัน TikTok เพียงชั่วข้ามคืนครับ
เท่าไหร่นะ1 บาทนะพี่101 บาท มาแล้วก็ต่อไป
ลูกค้าขอดูหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่หน่อยได้ไหม
ก็เป็นอย่างนี้
ตอนนั้นลุงเขาลงไลฟ์แล้วน้องเขาก็ไปนั่งแทนเขาไปนั่งแทนเสร็จแล้วก็ เอ๊ะลองถ่ายเล่นๆดูแอบถ่ายดูก็เผอิญว่าไปได้ช็อตตรงนั้น
ป้าเขาแอบถ่ายแล้วก็กะว่าจะลงเล่นๆไม่ได้มีอะไรที่ว่าจะนั่นเพราะว่า คำว่าพระหัวงูอย่างนี้ก็คือมันเด็กน้อยมันพูดไร้เดียงสาใช่ไหมครับเขาก็เลยแบบเอาลงดูเอาฮาๆไม่ได้คิดอะไร
สักประมาณ2 วันก็เลยเอาลงลองเอาลงดูขำๆเผื่อคนอื่นจะขำด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าผลตอบรับจากการที่ลงณวันแรก ก็ยังไม่มีอะไรพอคืนต่อมาวันต่อมาก็ตอบไม่ทันเลย ก็เป็นไวรัลไปเลยอย่างเงี้ย
ตอบไม่ทันนี้ยังไงมี feedback กลับมายังไงบ้างครับ
ดีมากครับคือว่าเข้ามาถามเข้ามาชมเข้ามาชื่นชมอะไรเงี้ยครับแล้วก็ คอมเมนต์มาแบบ ตอบไม่ทันนะครับประมาณนั้น
ในเชิงไหนบ้างเชิงไหนบ้างที่เข้ามาคอมเมนต์ในเชิงแบบ
ก็สนับสนุนประมาณว่าอวยว่า เนี่ยอนาคตเซียนพระใหญ่อะไรประมาณเนี้ยครับแล้วก็ อันนี้อาจจะเป็นทางของน้องเขาสนับสนุนเขาอะไรประมาณเนี้ยครับ นะครับส่วนใหญ่ก็จะชื่นชม เก่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตื่นเช้าไปโรงเรียนนะพี่
และนี่ก็คือคลิปที่สร้างชื่อให้กับน้องโตโน่ เราลองไปชมกันดูครับ ว่าจะน่ารักขนาดไหน
นะพี่ หน้าปก พี่ มีมูอยู่บนหัวด้วยนะพี่ตื่นเช้าไปโรงเรียนนะพี่อันนี้จะเป็นพระหัวงูนะพี่
พระนาคปก
พระหน้าปกนะพี่ พระหน้าปก พี่ มีมูอยู่บนหัวด้วยนะพี่
สนใจเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหม ก็นอกจากโทรศัพท์ก็มีแต่พระนี่แหละค่ะ ปกติลุงเขาไลฟ์ขายพระทุกวัน เขาส่วนมากเขาจะนั่งมองก่อนนั่งมองมาก็นานอยู่ค่ะนั่งมองมา มีช่วงหลังๆเนี่ยค่ะพอลุงเขาเลิกไลฟ์น้องเขาก็กระโดดขึ้นไปไลฟ์แทนบอกโน่ขอไลฟ์บ้างโน่จะหาตังค่าขนม
ลงมาก็มา
เริ่มแรกเลยเขาจะมานั่งเฝ้าก่อนครับเขาจะมานั่งเฝ้าอยู่ตรงโซฟาข้างๆนั่งมองผมดูทุกวันแต่แรกๆก็ยังไม่ค่อยลง พอสักประมาณได้สักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เงี้ยเขาก็จะ มาหนูไลฟ์มั่งหนูไลฟ์มั่งเขาก็ ลุงไลฟ์เสร็จยังออกโน่จะไลฟ์บ้างอะไรบ้างประมาณเนี้ยครับ เขาก็จะเล่นของเขาเองผมก็จะไม่ได้สนใจผมก็จะแพ็ค ของแพ็คพระเนี่ยเตรียมส่งให้ลูกค้าอะไรเงี้ยครับ เขาก็จะจัดจานเล่นของเขาเอง
พ่อแม่ของน้องโตโน่มีความจำเป็นต้องไปทำงานต่างจังหวัด ก็เลยฝากน้องโตโน่ไว้กับคุณป้าและคุณลุงเลี้ยงดูตั้งแต่เด็กๆ ก่อนหน้านี้น้องโตโน่ก็มีนิสัยเหมือนกับเด็กทั่วๆไป ชอบเล่นมือถือ ร่าเริงแจ่มใส ซุกซน ช่างพูดช่างเจรจา จนกระทั่งน้องโตโน่ได้เห็นคุณลุงถ่ายทอดสดปล่อยเช่าพระเครื่องทุกๆวัน จนเกิดความสนใจ หลังจากนั้นก็ค่อยๆมานั่งสังเกตการทำงานของคุณลุง และก็จดจำจนเกิดพฤติกรรมเลียนแบบ และก็ทำออกมาได้ดีซะด้วยสิ เหมือนคลิปตัวอย่างที่ได้ดูกันไปแล้ว
พาร้านหมดไปดีใจด้วยนะครับ พูดดังๆให้ลูกค้าได้ยิน
800
สนใจชอบพิมพ์รับมานะ
ก่อนหน้านี้เขาให้ความสนใจกับเรื่องอื่นแบบนี้ไหมครับ
ไม่ครับนอกจาก การเล่นโทรศัพท์ของเขาของวัยเด็กขนาดนี้ใช่ไหมครับที่ว่าจะติดโทรศัพท์อันนี้ถ้านอกเหนือจากโทรศัพท์เขาก็จะมา อยู่กับผมข้างๆไลฟ์จะมานั่งเฝ้านอนเฝ้าอยู่ข้างๆเลย ในการแบบ มานั่งจำอะไรเหมือนมานั่งจำอะครับ
ครับ แล้วมีการไปดูพระข้างนอกบ้างไหมพี่ตัวพี่ไปดูพระข้างนอกหรือไปหาซื้อหาเช่าไปขายอะไรบ้างไหม
มีพาไปครับก็คือว่าอย่าง เดือนหนึ่งหรือว่าประมาณ 2-3 เดือนจะมีงานประกวดพระ ตามห้างเดอะมอลล์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็ จะพาเขาไปด้วยก็พาเขาไปหัดเดินดูไปดูแบบ ตามโต๊ะที่เขาวางพระอะไรเงี้ยครับ พาไปเลือกพระอะไรเงี้ยครับ จะตามติดตลอด
เนี่ย อย่างกรณีอย่างนั้นนะเขาชอบไหมจากที่เราเคยพาไปเขาชอบไหมหรือเขาก็
ชอบครับก็คือเขาจะวิ่งเล่นคือไม่ได้วิ่งเล่นแบบเด็กทั่วไปนะคือจะวิ่งวิ่งดูพระตามโต๊ะเลย เขาจะเดินไล่มองของเขาไปอย่างเงี้ยครับ ก็คือเหมือนเขาก็สนใจครับผม ในระดับเด็กขนาดนี้นะฮะ
วงการพระเครื่องในประเทศไทยก็มีมานานมากแล้ว มีเงินหมุนเวียนเป็นจำนวนมหาศาล แถมยังเป็นอาชีพที่สร้างความร่ำรวยให้กับใครบางคนได้ด้วย เซียนพระรุ่นเด็กอย่างน้องปิ๊งเพชรบูรณ์ที่ทางรายการเรื่องจริงผ่านจอของเราได้นำเสนอไปแล้ว ถึงจะไม่ได้ร่ำรวยมีชื่อเสียงในวงการ แต่ก็พอที่จะเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวได้ น้องปิ๊งวัย 11 ปี เซียนพระรุ่นจิ๋วจากจังหวัดเพชรบูรณ์ที่มีความหลงใหลในการส่องพระและวัตถุมงคลต่างๆ
อันนี้แท้ไหมองค์นี้
องค์นี้แท้ครับ ต้องสังเกตดูตรงนี้ครับ ยันตรงนี้จะใหญ่กว่ายันด้านนี้ ในยันจะมีเส้นเสียดด้วย
เมื่อว่างจากการเรียน น้องปิ๊งจะถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook ของตัวเอง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการปล่อยเช่าพระเครื่องของน้องปิ๊ง
ทองทิพย์หน้ากากเงินนะครับ ชุบเงิน ครับ ต้องใหญ่กว่ายันด้านนี้
ใหญ่กว่าฝั่งนั้น อันนี้ตัวนี้โค้ดอะไร
เป็นเหมือนโค้ดพัดยศนะครับ
โค้ดพัดยศเนาะ
แล้ว
จุดตอนแรกรู้สึกยังไงครับที่น้องปิ๊งชอบดูพระเครื่องครับคุณแม่
ก็รู้สึกดีก็เห็นเขาอยากได้แล้วก็ให้เขาทำไปอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ น้องเขาชอบก็เลยปล่อยน้องเขา
หลังจากที่น้องปิ๊งเขาชอบดูพระเครื่องแล้วเนาะและทีเนี้ยเขาสามารถสร้างรายได้ให้กับตนเองได้เนี่ยคุณแม่รู้สึกยังไงครับ
ก็ดีใจกับเขาด้วยปลาบปลื้มดีใจ ค่ะที่น้องเขาสร้างรายได้ให้กับครอบครัว
แล้วรายได้นี่น้องจะแบ่งยังไงบ้างครับคุณแม่
ก็เขาจะแบ่งให้อย่างน้อยเขาได้500อะไรเงี้ยเขาก็จะแบ่งให้100 200อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบ่ง
แล้วก็ ครับแล้วกำไรที่เหลือนี่เขาก็จะเอาไปต่อยอดหรือยังไงฮะ
ให้ ค่ะเขา ต่อยอดต่อลงทุนต่อของเขาไป
รายได้เนี่ยมีทุกวันไหมคุณแม่
ก็ ถ้าน้องเขาทำไลฟ์สดก็ส่วนมากจะไลฟ์สดทุกเสาร์อาทิตย์เนาะก็ได้ทุกวันนะคะถ้าพูดถึงเสาร์อาทิตย์นะถ้าเราน้องเขาไลฟ์สดนะ
การที่เราชื่นชอบหรือหลงไหลในอะไรสักอย่าง ถ้าเราทำมันอย่างเต็มที่ ทำมันด้วยใจ ความสำเร็จจะต้องปรากฏในสักวันหนึ่ง ถึงแม้ตอนนี้จะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นในวงการพระเครื่องของน้องปิง แต่จุดเริ่มต้นนี้ก็สามารถสร้างรายได้ให้กับน้องปิงและครอบครัวได้เป็นอย่างดีเช่นกันครับ
ก็ส่วนใหญ่จะสอนจับในการส่องพระก่อนเพราะว่ารายละเอียด ในเด็กเขาวัยขนาดนี้นะครับก็ยังไม่สามารถที่จะ ได้ละเอียดอะไรมากมายก็จะหัด แค่เริ่มต้นเบื้องต้นก็คือให้หัดส่องก่อน หัดส่องผ่านกล้องผ่านเลนโทรศัพท์อะไรเงี้ยครับ แต่ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นก็คือว่าจะได้ให้แค่ จำลักษณะเหรียญหลวงพ่อไว้ก่อน ครับว่าเหรียญนี้เป็นหลวงพ่อองค์นี้ชื่อหลวงพ่อนี้อะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ ผมว่าเป็นเพราะซึมซับมากกว่าครับเพราะว่าเห็นทุกวันเห็น ผมทำทุกวันก็เลยจะแบบซึมซับ อันนี้ชอบหรือไม่ชอบผมก็ยังต้องดูไปต่อครับเพราะว่า มันยังคาดเดาไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดอยู่กับผมอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆมันจะซึมซับทุกวันเขาจะซึมซับทุกวันของเขาเงี้ยก็อาจจะเป็นเส้นทางของเขาในอนาคตได้นะครับถ้าเกิดยิ่งทำไปเรื่อยๆยิ่งรู้ตั้งแต่สะสมความรู้ตั้งแต่ตอนนี้ในอนาคตก็คือความรู้ก็จะเพิ่มขึ้นก็หวังอยากจะให้เขาทำตามเหมือนกับผมเหมือนกันแต่ว่าก็ต้องสุดแล้วแต่เขานะครับ
สำหรับหนูน้อยวัย4 ขวบ เพียงแค่การจดจำและทำตามได้เท่านี้ก็น่าทึ่งแล้ว อย่างน้อยๆความสนใจด้านพระเครื่องของน้องโตโน่ก็สามารถไปเป็นกิจกรรมใหม่ที่สร้างการเรียนรู้ จดจำ สมาธิให้กับเด็กวัยเพียงเท่านี้ได้ครับ
พี่ด้วยนะครับพี่ขอบคุณครับ
โอเคบ๊ายบายลูกค้า
บ๊ายบายตูด
มียีนที่กลายพันธุ์แล้วทำให้เกิดโรคความผิดปกติของกระดูกขึ้นมาแล้วทำให้เขาเนี่ยมีรูปร่างตัวเล็ก
โรคแปลก มนุษย์ย่อส่วน